มาแล้วเหรอวะไอ้ชิดชัย
กูมาตามนัดมึง
มาตรงเวลานี่หว่า
ไอ้เพชร ที่กูมาตามนัดมึงกูต้องการที่จะบอกมึงว่ากูเป็นพี่มึง
ไม่ใช่พี่กู แล้วออกไปให้ไกล มึงไม่ใช่พี่กู คนที่มายืนอยู่ต้องขยี้ มาจากไหน นี่มันใช่แล้วนี่ มึงไม่ใช่พี่แปรผัน
ผู้ชมข้างหน้า ทีวี ช่วยบอกน้องผมที ได้ไหม ผมยืนประมา หัวใจ ไอ้น้องมันไม่รับฉัน
มึงมาถึงนี่ไม่ใช่พี่แล้วหนอ จะฟันให้ออกนอกจอกระจาย
โอ้โห
มึงมาถึงนี่แล้วไม่ใช่พี่แล้วหนอ แล้วเดี๋ยวจะฟันให้ออกนอกจอกระจาย นี่หรือวิชาญ
ทำไม
มึงนั้นชิดชัย แล้วมึงเตรียมตัวตายทางตัน
ทำปากกา นะเจ้าเพชร ว่าทำใจเด็ด น้องกู วันนี้จะบอก ให้มึงได้รู้ ว่ามึงเป็นน้องกูไม่มัน ระหว่างเลือดพี่และเลือดน้อง
ให้มันไรกอง รวมกัน
เอาสิเพชร
มึงเข้ามา
ถ้ามึงไม่เข้าใจกู กูเป็นพี่มึงไงเพชร
ไม่ใช่พี่กูไม่ใช่พี่กู
เอาละ ถ้ามึงคิดว่ากูไม่ใช่พี่มึง วันนี้กูจะขอสั่งสอนน้องอย่างมึง
เข้ามา
ช้าก่อน
แม่
อย่าฆ่ากันลูกแม่
แม่ แม่
อย่าฆ่ากัน
แม่ ไม่มาทำไมไม่มาห้ามผมทำไม จะฆ่าไอ้น้องปากนี่ไอ้น้องปากคันจะฟันพี่ออกนอกจอ
ฟังแม่ก่อน เจ้าทั้งสองเป็นพี่น้องกันจะฆ่ากันไปทำไมล่ะลูก
ผมรู้ ว่าผมเป็นพี่ แต่เจ้าเพชรสิ มันไม่ฟังผมเลยนะแม่
แม่ พี่ภาษาอะไรฆ่าพ่อของน้อง บอกแล้วเป็นพ่อมันยังฆ่าได้ทำได้
กับพ่อมึงไม่ใช่พ่อกูนี่
จริงไหมเล่า
ฟังแม่ก่อน เจ้าทั้งสองเป็นลูกของแม่ประภัสสรคนนี้ เพียงแค่พ่อน่ะ ไม่ใช่คนคนเดียวกันเท่านั้นเอง เพชร พ่อของเจ้านั่นก็คือมหินทราช ชิดชัย พ่อของลูกนั่นก็คือองค์กษัตริย์พิษณุราช องค์กษัตริย์พิษณุราชพร้อมด้วยมหินทราชเดิมทีเขาเป็นพี่น้องกัน แต่ด้วยความ ที่มักใหญ่ไฟสูงอยากจะได้บัลลังก์ของเมือง องค์กษัตริย์ พิษณุราช จึงโดน ไอ้มหินทราชวางแผน หลอก ทำลาย ลอบชิงวัง จนทำให้แม่
แม่จ๋า
ต้องตกต้องมาเป็นเมียของมัน
เดี๋ยวก่อน
นี่คือเหตุผลที่แม่ไม่รักเจ้า
แต่สิ่งที่ผมน้อยใจ และที่ข้องใจมากที่สุด พ่อพ่อพิษณุราช เขาเรียกชิดชัยลูกชู้ ผมเป็นลูกชู้เหรอแม่
เจ้าไม่ใช่ลูกชู้ ฟังแม่นะ แม่ถูกนันทกา ใส่ร้าย ว่ามีชู้กับมหินทราช แต่ความจริงนั่นก็คือไอ้มหินทราชและนางนันทกานั่นแหละที่เป็นชู้กัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดฟังแม่นะลูก
ทำไมแม่
ณเวลานี้แล้ว ไอ้มหินทราชมันยังไม่ตาย มันกำลังเดินทางไปฆ่าองค์กษัตริย์พิษณุราช ไปช่วยองค์กษัตริย์พิษณุราชพ่อของเจ้าเถอะนะ แม่จะตามไปด้วย
จริงๆเหรอแม่
เจ้าเพชร เจ้าคงรู้แล้วใช่ไหมว่า พี่น่ะรักเจ้าเพียงใด แต่เจ้าไม่เคยฟังพี่เลยสักนิดเดียว ครานี้ ถ้าแม่มาเมาไม่ทัน ระหว่างเราสองคนต้องตายไปข้างหนึ่ง ต่อจากนี้เป็นต้นไป เราจะไม่ทะเลาะกัน
ไปเถอะลูก
เราจะไม่แบ่งสีเราจะไม่แบ่งพวก
คนหนึ่ง
เราจะอยู่ด้วยกัน
คนหนึ่งไปช่วยชีวิตพ่อ อีกคนหนึ่งไปห้ามพ่อให้เลิกทำบาปหยุดทำบาปเถอะนะ
เออ จงรีบไป เออ ไปช่วย บิดาเออเจ้าเพชรน้องพี่อย่าอยู่ช้าเออ เอย มุ่งหน้าไป เราสองคนจะไปช่วย
ไปเถอะ
ไปช่วยพ่อ พ่อไปมีอันตรายไม่ได้ แม่จ๋า
แม่จะไปด้วย
เจ้าแม่ ต้องคอยระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะแม่
ไม่ต้องห่วงแม่
เอออย่ารอช้าเออ พี่ชิดชัย เอ เราจำเป็นว่าต้องไปเออ เออ ช่วยพ่อรัก
ไปฆ่ามัน ไป
ไปพี่
ไปกันเถอะแม่
ท่านพี่มหินทราช ทำไมท่านจองล้างจองผลาญข้าพเจ้าแบบนี้ ท่านพี่ทำไม่ถูก คิดกระบฏทุกสิ่งทุกอย่าง
<laughs>
แม้แต่ดวงใจของเกล้ากระหม่อมท่านพี่ก็แย่งเอาไป แล้วอย่างนี้จะให้เกล้ากระหม่อมนับถือเพศได้ยังไง
มึงต้องแยกแยะดิวะ คนฉลาด แต่ได้ครองแผ่นดิน คนมีฝีมือจะยืนยง โง่อย่างเจ้าขี้ขลาดอย่างเจ้า ลงจากบัลลังก์ซะข้าจะนั่งแทน
ต้องข้ามศพเกล้ากระหม่อมไปก่อนท่านพี่
เฮ้ย ตายห่าไอ้มันก็
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้น
ชิดชัย
จะทำอะไร
บอกช้าๆ
องค์บิดาพี่ค่ะ
ไอ้ชิดชัย อะควางกูทำไม บอกมา อย่ามาเป็นก้าง ขวางก็ดีกว่า เดี๋ยวจะภาวะอวันไหว
อย่าก่อเรื่อง ได้ไหมนี่ จะก่อเรื่องได้ไหมนี่ แผ่นดินแห่งนี้เป็นของพ่อ ให้กลับไปเถิด อย่ามัวมาก่อ วันนี้จะไม่ขอเยื่อใย
และกูมาให้จะแย่ง แข่งมียศ กูจะกบฏทิ้งราชบาท มาขวางข้า ชะตาต้องขาด ชีวิตมึงนะกูวาดเอาไว้ ใครมาเป็นก้าง ขวางตัวกูมีแต่ประตูทางตาย ขวางกูเลยที่ไทย พ่อมึงยังสู้เลยกูไม่ได้ เด็กอย่างมึงจะคารากูได้ยังไง
มหินทราช
อะไร
ท่านนะกลับตัวกลับใจซะดีกว่า
<laughs>
สิ่งที่มันผ่านมา ข้าพเจ้า จะไม่ถือโทษโกรธอะไร และจะให้องค์พระราชบิดา อภัยต่อเจ้า เพราะฉะนั้น กลับใจเถิด
ถ้ามึงจะให้กูกลับใจอ่ะ มึงตัดหัวกูก่อน
ก็ได้
จับตัวมันให้ได้
มึงตาย ไอ้เพชร
ระวังตัวนะลูก
ระวังตัวด้วย
เจ้าพี่
เอาสิวะ
มหินทราช
ไอ้พวกหมาโม ถ้าคิดว่าจะชนะกูได้แล้วก็ เลี้ยงหน้าเข้ามา
กูเตือนมึงแล้วใช่ไหมไอ้เพชรว่าพ่อมึงอะลื่นอย่างกับปลาไหล
พ่อ
เพชร
พ่อ ฉันมาฉันมาเพื่อฆ่าแก
ช่วยพ่อ
ฉันต้องการจะให้พ่อหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง มาดังอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างพ่อหยุดเถอะพ่อ
ให้กูหยุดเหรอ
ครับพ่อ
มึงให้ของกูสองอย่างแล้วกูจะหยุด
อะไรแล้วที่อยากได้
พ่อ
อย่างแรกบัลลังก์
สิ่งที่สอง
อย่างที่สองชีวิตพวกมึง
ถ้าอยากได้ชีวิตพวกข้า ก็ต้องใช้ฝีมือละไม่หินตลาด
นี่พ่อไม่หยุดอย่างนั้นเหรอ
ไอ้ไปทลาด วันนี้มึงไม่พ้นความตายแน่
ช้าก่อน ช้าก่อนพะยะค่ะเสด็จพี่
สิ่งนี้เด็ จะมาฝังพี่ไว้ทำไม
สิงห์เดช ช่วยพ่อ
คนพันนี้
ไอ้หนู ไอ้หนู โอ้โหนั่งซะต่ำไม่มีสกุลลุชาติเลยพ่อไอ้หนูช่วยด้วยพวกมันลุมพ่อไอ้พวกคนชั่วมันจะฆ่าคนดี
ช้าก่อนพะยะค่ะ นี่คือเสด็จพ่อของเกล้ากระหม่อมสิงหเดช ตอนนี้ข้าพเจ้าสิงหเดชรู้ทุกอย่างแล้ว ก่อนอื่น ต้องขอขมา พิชิตชัย และพี่เพชร
ไหวทำไมเสียมือ
ที่เคยล่วงเกินไป
หยุดไม่สลดไม่สลด
พ่อของเกล้ากระหม่อมผิด เกล้ากระหม่อมรู้จริงอยู่ที่ผิด แต่เกล้ากระหม่อม จะขอไว้สักหนึ่งอย่าง
เจ้าจะขออะไร
โทษตาย ขอให้เว้น แต่โทษเป็น ก็แล้วแต่พี่ทั้งสองเถิดพะยะค่ะ
อ้าวไอ้หนู บันไลไส้ โทษตายเว้นให้พ่อโทษเป็นแล้วแต่พวกมันถ้าเกิดแล้วพ่อไปจุดไฟเอาไม้แทงตูดแล้วพ่อจะทำยังไงอ่ะ
มหินทราช เห็นไหม นี่ขนาดสายเลือดของท่านพี่ ยังไม่เคยมีจิตใจอ่อนเอียง กลับเป็นคนที่มีนิสัย ล้ำเลิศประเสริฐนัก ไม่เหมือนท่านพี่แล้ว
ก็จะเจ้านั่นแหละ เจ้าคือตัวต้นเหตุ บัลลังก์นี้ พี่เป็นพี่ พี่ได้ครอง ไม่ใช่น้องอย่างเจ้าใช่ พี่เป็นลูกฝ่ายซ้ายแต่อย่าลืมนะสติกูคือพี่มึง
เป็นพี่ แต่เป็นพี่ที่ใช้ไม่ได้ เกล้ากระหม่อมระอายใจมาก หากแม้ประชาราษฎรเขารับรู้ ว่าพฤติกรรมของท่านพี่เป็นคนแบบนี้
ทำไม
บ้านเมืองของเราจะเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร
ช่างมันสิวะ กูไม่สบายใครก็อย่าหวังสบายเลย
ท่านพ่อ
ละโมบโลภมาก
ข้าคิดว่าท่านพ่อ ตัดสั่งมาเลยเด็ดพระยาค่ะ คนเช่นนี้ ถ้ามันไม่กลับเนื้อกลับตัว เอาไว้ไปมันก็หนักแผ่นดินพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ใช่ ฆ่าเราเลยถึงปล่อยเราไว้ ของที่จะนำเราเราไม่ลดดอกให้เป็นอันขาด
เจ้าพี่ การสิ่งใดก็แล้วแต่ จะดีหรือร้าย ทรงตรองพระทัยดูก่อนนะเพคะ
จริงอย่างที่สิงหเดชได้ตรัสเอาไว้ลูก โทษตายจะเว้น โทษเป็นก็ไม่ให้ ถ้ามึงไม่ตายวันนี้ วันหน้ามึงก็ต้องตาย
แต่มันนานหน่อยเว้ย
ทหาร นำตัวมินทราช ไปจองจำ จนชั่วชีวิตจะหาไม่ ไป
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อพะยะค่ะ
เหมือนเป็นคำสั่ง
ไปให้พ้นหน้าเดี๋ยวนี้
ประกาศสิทธิ์ กูจะไม่คิด ลองขอ เชิญพิฆาต ตัดคอ ยอมให้พวก หัวหมอกดขี่
ถ้าขาดพี่สักคนเกล้าคงไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ไปคงจะเงา ถึงคราวเศร้า ยอมเศร้า ปล่อยใจให้ฟ้าวฝันไป ไม่รักตัวกลัวตาย ไอ้ชาติชั่ว
จึงบอกท่าน ให้ปองดองท่านเป็นพี่น้อง รู้ได้ นั่นคือพี่นี่ก็น้องชาย อย่าทำอะไรคมขี
ฟังลูกพูด หยุดเถิดพ่อ
จุดเถอะครับ
ถือว่าลูกขอเถิดครับ ก่อนจะมาร้ายหายรับ เหนือสะ คณานับ ที่นี้
อย่าดีกว่า อย่าดีกว่า อย่าเสียเวลา มากล่อม กูตกในลัง ระหว่างล้อม กูก็ยอมให้ขยี้ ตายชาตินี้ พบกันชาติหน้า กูจะฆ่าจะฆ่าทุกคน
ปากเสีย
ไอ้พวกอัปรี ให้ปีปน ไอ้พวกอัปรี ต้องปีปน จะยับพยน ขยี้
ถ้าพูดไม่ฟัง โปรดชังน้ำหน้า อย่าเอาไว้ดีกว่า คนนั้น พอพูดจาง กากัน อยากฆ่ามัน
ใจเย็นๆก่อนนะชิดชัย
ตรงนี้
อย่าลิอย่าลิ
เสด็จพ่อ
กูโกรธ นี่ลิเกของโรถนะเฟย โมโหชลา เชิญข้ากูเลย ขอตายนอนขเนยตรงนี้
จะฆ่าดาวร้าย ลำมาสิง ที่เยอะยิงน่าดู ไม่เคยดีใครก็รู้ ต้องมาลบหลู่อยู่ยี่ ถ้าหากมีรักขอให้สงบ ถ้าหากเรารบ ก็ตาย เราควรสมองรักเอาไว้ เราควรป้องดองรักกันเอาไว้ ให้ชาติยิ่งใหญ่กว่านี้ ช่วยหน่อย อย่าทะเลาะกัน พระเอกวิชาญขอร้อง ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอย่าทะเลาะกัน พระเอกวิชาญขอร้อง โปรดรักจริงใจช่วยปองดองเถิดนะพี่น้องที่นี่
อยู่ถึงไหนคงไม่ตายแล้วนะ บอกช้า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 เวลามาช่วย กองมากๆสิ่งก็ไม่อยากจะมวย เพราะเวลาน่ามาช่วยบ่งชี้
ลิเกเล่นดีก็ต้องมีเครดิต
ขอ
กลมกราบมิ่งมิตรหมายมัน ลิเกเล่นดีก็ต้องมีเครดิต กลมกราบมิ่งมิตรหมายมัน ช่วยเชียร์ตามเช็ค พี่พระเอกวิชัน ช่วยเชียร์ตามเช็ค พี่พระเอกวิชาญ ความดีหมายมัน ที่มี
รับรองถ้าดีถ้ามีคนหา ในเรื่องนี้แล้วนาคงจบ ก็เพราะว่าผมสิมาพบ เรื่องคงสิต้องจบ ตอนนี้ จึงบอกคนรัก ของข้า บอกคนรัก ของข้า อย่าเสียเวลา เลยน้อง จะให้เสด็จพ่อไปสู่ขอ แต่งงานกันเลย วันนี้
ถ้ารักกระดองลูกเรา จงคลอเคล้า เป็นคู่ พออย่างนี้ปีชีวิตอยู่ ก็คงเป็นคู่กดขี่
ใช่ใช่
เสด็จพ่อ จะลืมไปขอ
รับรองลูก
ผู้หญิงคนนี้ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด สิงหเดช
พะยะค่ะ
พี่ขอโทษนะ ที่พี่ มีจิตใจ รักผู้หญิงคนคนเดียวกับเจ้า
ฉันจะรอนะชิดชัย
เลยขอดาวเรือง แต่งงานจะพาไปอยู่ณสุพรรณเอาไหม ไปอยู่เคียงคู่ และใกล้ๆไปอยู่ไหม สุพรรณบุรี ศึกรักดาวเรือง จบเรื่องแน่ๆ ศึกรักดาวเรือง จบเรื่องแน่ๆ ฝากไว้ พ่อแม่ทุกท่าน ฝากในแง่ ผลงาน ฝากในแง่ผลงาน พระเอกวิชาญ คนนี้ ฝากชื่อวิชาญ ไว้กับแฟนๆฝากไว้ ในแผ่นซีดี